สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ Official วันนี้เราอยู่กับเสี่ยวเอ้ออนิเมะภาค5
ก่อนจะเข้าไปรับฟังในคลิปนี้ เสี่ยวเอ้อขอแนะนำยาสีฟันพระจันทร์ยิ้ม แก้ปัญหาเหงือกอักเสบมีกลิ่นปาก ลองใช้ยาสีฟันพระจันทร์ยิ้มนะครับ ผสมสมุนไพร6ชนิด ปากสะอาดลมหายใจหอมสดชื่น ไม่ลองไม่รู้ สนใจศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ต่อไปก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกันคำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ
หลังจากจักรพรรดิผู้สันทิญญางประกาศเริ่มเกมการต่อสู้ในเกมแรกของวันนี้สิวซีซวนก็เคลื่อนไหวโจมตีด้วยดาบแห่งสวรรค์และโลก ทางด้านถังซานก็เคลื่อนไหวเช่นเดียวกัน โดยอยู่ในท่าทางการหมอบ การเคลื่อนไหวของถังซานนั้นง่ายมาก นั่งยองๆ ถูกต้องนี่คือการหมอบ เป็นการกระทำที่ผู้ชมต่างคาดไม่ถึง ขณะที่นั่งยองๆ ระหว่างคิ้วของเขาก็เกิดการสั่นจากนั้นมีชั้นเกราะป้องกันสีดำปรากฏขึ้นอยู่ตรงหน้า ด้วยการที่นั่งยองๆ เกราะป้องกันสีดำจึงปกคลุมร่างกายของเขาเอาไว้อย่างสมบูรณ์ วินาทีต่อมา ดาบแห่งสวรรค์และโลกก็โจมตีมาถึงแล้ว จากนั้นเกิดเสียงปะทะกันที่น่าสะพรึงกลัว กลายเป็นคลื่นเสียงดังกึกก้อง อย่างที่ไม่มีใครเทียบได้เกิดขึ้นทันที เสียงที่เกิดขึ้นกลายเป็นคลื่นเสียงทำให้สนามแข่งขันเกิดการบิดเบี้ยว กรอบป้องกันที่ถูกกระตุ้นด้วยคลื่นเสียงสั่นสะเทือนที่น่าสะพรึงกลัวนี้ ก็มีการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง แล้วปลดปล่อยระลอกคลื่นจำนวนมากออกมา ในเวลานี้ผู้ชมไม่สามารถมองเห็นสถานการณ์บนสนามแข่งขันได้ โลกที่มืดมิดค่อยๆกลับมาสดใส แต่ภายใต้อิทธิพลของคลื่นเสียงที่รุนแรง กรอบป้องกันยังคงสั่นสะเทือนด้วยระลอกคลื่น แต่ไม่นานระลอกคลื่นก็ค่อยจางหายไป ช่างเป็นดาบที่ทรงพลังจริงๆ เจตนารมณ์แห่งดาบเล่มนี้แข็งแกร่งและรวดเร็วกว่า2เกมก่อนหน้านี้ที่สิวสีซวนใช้ออกมา ผู้นำเผ่าต้นไม้ทองถูกโจมตีจนตายแล้วอย่างนั้นหรือ หลังจากถูกดาบเล่มนี้โจมตีเห็นได้ชัดว่าไม่น่าจะรอด และก็ไม่มีการยื่นมือเข้ามายุติเกมของจักรพรรดิผู้สันทิญญาง เช่นนั้นถังซานจะไม่ถูกสังหารได้อย่างไร แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อเราลอกคลื่นบนเกราะป้องกันค่อยๆหายไป ก็เผยให้เห็นสถานการณ์บนสนามแข่งขัน ผู้ชมทั้งหมดต่างตกตะลึง ดูเหมือนว่าสิวซีซวนจะไม่ได้ขยับเคลื่อนไหว ยังคงยืนอยู่ที่เดิม ดาบสีดำยาวในมือเกิดการสั่น ใบหน้าขาวซีด อยู่ในท่าทางที่สงบเช่นเคย แต่การแสดงออกในเวลานี้เต็มไปด้วยความผิดหวัง ด้วยการโจมตีอย่างเต็มกำลัง แต่ทำอะไรต่อผู้นำเผ่าต้นไม้ทองไม่ได้ จีนเหมียวหลินผู้นำเผ่าต้นไม้ทองยังคงยืนอยู่ตรงนั้น พื้นที่ใต้เท้าโดยรอบมีรอยแตกขนาดใหญ่และเกิดการทรุดตัวลงไป แต่เขายังคงมีชีวิตอยู่และยืนอยู่ตรงนั้น ในมือมีโล่ขนาดใหญ่ เป็นโล่สีดำที่ไม่มีแสงสว่าง เพียงมองดูก็ให้ความรู้สึกหนักอึ้ง สามารถต้านทานการโจมตีครั้งนี้ได้ด้วยสิ่งนี้จริงหรือหนิงเฉิงยังไม่ได้กลับเข้าไปในบ้านไม้ เพียงมองดูการต่อสู้อยู่ข้างนอก พอคิดว่าเกมการต่อสู้คงจะจบลงอย่างรวดเร็ว และในเกมที่2เขาจะต้องขึ้นไปต่อสู้ นอกจากนี้ยังต้องการดูว่าถังซานจะพ่ายแพ้แล้วเสียชีวิตลงไปหรือไม่ แต่ทุกอย่างกลับตรงกันข้าม ถังซานสามารถต้านทานได้จริงๆ ก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาของตัวเองดาบแห่งสวรรค์และโลกอันทรงพลังของเสี่ยวซีซวน ถูกชายคนนี้จากเผ่าต้นไม้ทองต้านทานได้อย่างไร นั่นอะไรที่อยู่ในมือของเขา ทันใดนั้นหนิงเฉิงก็จำได้ รู้ว่ามันคือสิ่งใด ในการประมูล มีการประมูลโล่หินอัคนีที่ราคาไม่แพง อาวุธชิ้นนี้ไม่มีพลังในการโจมตี มีเพียงพลังการป้องกันเท่านั้น และยังมีการพูดแนะนำในเวลานั้นคือเป็นการป้องกันที่แข็งแกร่งมาก จักรพรรดิยังไม่สามารถทำลายการป้องกันได้ แต่ก็ไม่มีใครสามารถควบคุมมันได้ เพราะมีน้ำหนักมาก ในตอนนั้น โลกนี้ดูเหมือนจะมีคนให้ความสนใจค่อนข้างน้อย ท้ายที่สุดก็ถูกประมูลไปโดยเผ่าต้นไม้ทอง ทุกคนต่างคิดว่าเขาเป็นคนร่ำรวยที่โง่เขลา แต่ในเวลานี้ถังซานใช้มือทั้งสองข้างกดลงบนขอบของโล่เพื่อให้โล่หนักตั้งอยู่บนพื้น เขาต้านทานดาบแห่งสวรรค์และโลกได้ด้วยโล่นี้จริงหรือ นอกจากความเหลือเชื่อแล้วหนิงเฉิงก็ไม่มีความคิดอื่นในตอนนี้ และคนอื่นๆก็เหมือนกัน ผู้ชมเต็มไปด้วยความตกตะลึง หลังจากเห็นโล่ในมือของถังซาน พวกเขาก็เข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยธรรมชาติ ในเวลานี้แม้แต่ผู้ชมที่อ่อนแอที่สุดก็ยังเข้าใจ ทุกคนลืมแม้กระทั่งว่าถังซานได้ประมูลอะไรมาบ้าง ในงานประมูลครั้งยิ่งใหญ่ คราวนี้เขานำอาวุธที่ประมูลมาได้ออกมาใช้งาน และฉายานักสู้เหรียญพลอยม่วงก็ได้รับการพิสูจน์อีกครั้งว่าการประมูลในแต่ละล็อตข่าวล้วนมีเหตุผล รูปปั้นจักรพรรดิอาสูรนักดาบถูกใช้งานออกมาใน2เกมแรกก่อนหน้านี้ และในเกมที่3ได้นำโล่หินอัคนีออกมาเพื่อใช้ต้านทานพลังการโจมตีอันน่าสะพรึงกลัวของดาบแห่งสวรรค์และโลก การแสดงออกของจักรพรรดิผู้สันทยางบนท้องฟ้านั้นเต็มไปด้วยความสุข ถังซานยังไม่ได้ใช้งานมังกรพิโรธ เพียงใช้โล่ที่จักรพรรดิคนนี้เคยลองใช้งานมาก่อน แต่ก็ควบคุมไม่ได้ ทำไมถึงอยู่ในท่าทางการหมอบ เป็นเพราะถ่วงสมดุลน้ำหนักของโล่ ต้องอย่าลืมว่าจักรพรรดิเคยลองใช้งานโล่หินอัคนีมาก่อน แม้แต่จักรพรรดิยังยอมรับว่ามันมีน้ำหนักที่มากจริงๆ ขยับเคลื่อนไหวได้ยาก และลองใช้จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้กระทั่งพลังสายเลือดก็ยังควบคุมได้ยากอยู่ดี แต่ก็คาดไม่ถึงว่าถังซานจะใช้มันเพื่อสกัดกั้นดาบแห่งสวรรค์และโลก อ่านที่จริง หลังจากถังซานรู้ว่าคู่ต่อสู้ของเขาคือสิวสีซวน ก็มั่นใจว่ามันจะเป็นเกมที่ง่าย สำหรับความแข็งแกร่งของสิวซีซวนนั้นแข็งแกร่งจริงๆ ดาบแห่งสวรรค์และโลกอาจเป็นการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด แต่อย่างไรก็ตาม ความสนใจทั้งหมดของคนผู้นี้อยู่ที่วิธีการปรับปรุงพลังโจมตีของเจตนารมณ์แห่งดาบ และมีความสามารถที่ค่อนข้างซ้ำซากจำเจ ถึงแม้ว่าพลังการโจมตีจะน่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง แต่ก็มีจุดอ่อนที่ชัดเจนเช่นกันนั่นคือ มีพลังการโจมตีเพียงครั้งเดียว หลังจากโจมตีหนึ่งครั้งต้องใช้เวลามากในการฟื้นฟูตัวเอง ดังนั้นขอเพียงต้านทานการโจมตีได้หนึ่งครั้ง ก็จะสามารถเอาชนะคนผู้นี้ได้ไปโดยปริยาย โล่สีดำที่ทุกคนเห็นนั้นแท้จริงแล้วคือโล่หินอัคนี เป็นอาวุธที่มีพลังการป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดบนโลกฟ้าลัน แม้ว่าดาบแห่งสวรรค์และโลกจะรุนแรง แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะทำลายการป้องกันของโล่หินอัคนี ไม่ต้องพูดถึงสิวซีซวน ต่อให้จะเป็นจักรพรรดิอาสูรนักดาบ ก็ยังไม่สามารถทำลายการป้องกันนี้ได้ ด้วยการเคลื่อนไหวของถังซานดูเรียบง่าย ถือโล่หินอัคนีไว้ในมือ มันดูเรียบง่ายมากในการรับมือกับดาบแห่งสวรรค์และโลก อย่างไรก็ตาม ข่าวก็ได้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของตัวเองที่อยู่ในระดับ 11 สามารถใช้งานโล่หินอัคนีได้ จากนั้นมือของถังซานมีแสงกระพริบ แล้วโล่หินอัคนีก็หายไปจากอากาศ แต่ไม่ได้นำถูกเข้าไปเก็บไว้ในแหวนเก็บของ เพราะแหวนเก็บของไม่สามารถใส่เข้าไปได้ แล้วหายเข้าไปอยู่ระหว่างคิ้วของเขา วินาทีต่อมา ถังซานก็กระโดดขึ้นตรงเข้าหาสิวซีซวน ในเวลานี้สิวซีซวนมองมาที่ถังซานที่มีรัศมีแสงสีเงินทองปกคลุมร่างกาย ความขมขื่นก็ปรากฏขึ้นที่มุมปาก แล้วพูดอย่างเคร่งขรึมว่าข้ายอมรับความพ่ายแพ้ หลังจากใช้ดาบแห่งสวรรค์และโลกโจมตีออกไปด้วยการระเบิดพลังทั้งหมดก็แทบไม่มีพลังหลงเหลือต่อให้เผ่าต้นไม้ทองจะไม่เก่งในการต่อสู้แต่ด้วยความแข็งแกร่งระดับ 11 ของผู้นำเผ่าต้นไม้ทองย่อมมีรูปแบบการต่อสู้เป็นของตัวเอง หากถูกโจมตีย่อมบาดเจ็บมากขึ้นไปอีกแม้จะล้มเหลวในการต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งจักรพรรดิแต่เขาคือผู้สืบทอดของจักรพรรดิอาสูรนักดาบจึงมีโอกาสเป็นจักรพรรดิได้ในอนาคต จากนั้นมีเสียงดังขึ้นว่าจีนเหมียวหลินจากเผ่าต้นไม้ทองเป็นผู้ชนะจากกรพรรดิผู้สันทิยางประกาศออกมาพร้อมลงมาจากท้องฟ้าและหยุดระหว่างทั้งสองฝ่ายสายตาจ้องมองมาที่ถังซานพร้อมเอ่ยว่าเจ้าทำให้ข้าประหลาดใจจริงๆ ถังซานยิ้มและกล่าวว่าฝ่าบาทข้าก็ไม่คิดว่าตัวเองจะโชคดีขนาดนี้ ถูกต้องในสายตาของผู้ชมทั้งหมดในเวลานี้เกรงว่าการที่ถังซานเอาชนะคู่ต่อสู้ในเกมนี้ได้ทั้งหมดคงเป็นเพราะโชคช่วยใครก็ตามที่ไปเผชิญหน้ากับดาบแห่งสวรรค์และโลกด้วยพลังป้องกันที่สมบูรณ์แบบของโลกหินอัคนีเกรงว่าก็สามารถต้านทานได้ แต่หากไปเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้คนอื่นที่สามารถโจมตีได้หลายครั้งก็เป็นไปไม่ได้เลยที่ถังซานจะป้องกันไปได้ตลอดหากไม่เรียกว่าโชคเข้าข้างที่ได้พบกับสิวสีซวนแล้วยังจะเรียกอะไรได้อีก ในตอนนั้นของงานประมูลครั้งยิ่งใหญ่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยว่าจะได้เห็นการใช้โลกหินอัคนีเพื่อรับมือกับดาบแห่งสวรรค์และโลกท้ายที่สุดก็สามารถยัดเยียดความปราชัยให้กับสิวซีซวน ผู้นำเผ่าต้นไม้ทองชนะโดยการใช้เหรียญพลอยม่วงในการประมูลสมบัติชิ้นนี้มา
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับเรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้นรอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆสามารถกดรับชมผู้ที่ใช้ดีเห็นผลได้จากท้ายคลิปนี้ได้เลยครับเพื่อประโยชน์สำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพ
มีใครชอบใช้ยาสีฟันสมุนไพรแบบเราไหมคะ เราแนะนำตัวนี้เลยค่ะ น้องเขาเป็นยาสีฟันของพระจันทร์ยิ้ม อยากบอกว่าเขามีสารสกัดจากสมุนไพรรวมถึง 20 ชนิดเลยนะคะ เนื้อของเขาจะเข้มข้นไม่ผสมแป้งด้วยนะคะ และปริมาณที่ใช้เท่ากับเมล็ดข้าวโพดเลยค่ะ จะบอกว่าเรานะคะเป็นคนที่ชอบกินชาเขียวบ่อยมาก และชาเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้ฟันมีคราบเหลือง แต่พอใช้น้องไปนานๆ ก็คือเราจะรู้สึกได้เลยว่า น้องช่วยลดคราบชากาแฟนะคะทำให้ฟันขาวสะอาดและไม่แสบปากด้วย แถมยังทำให้ลมหายใจหอมสดชื่น โดยเฉพาะตอนใส่แมส ไม่มีปัญหากลิ่นปากมากวนใจแน่นอนค่ะ อย่าลืมไปลองกันเยอะๆนะคะ
สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ